เป็นนางเอกเรื่องแรกเรื่องเรื่องแม่ปูเปรี้ยวค่ะ ก็ตื่นเต้นดีใจค่ะ เพราะว่าไม่เคยไม่เคยรับบท <laughs> พี่ออน เพราะว่าไม่เคยรับบทเออแก่นๆมาก่อน เคยเล่นแต่ดราม่าแล้วก็บทเรียบร้อย <laughs> พี่เข้าใจหนูใช่ไหม ก็แรกๆก็ยังไม่เป็นแม่ปูเปรี้ยวเต็มตัวนะคะ ก็คือต้องใช้เวลานิดนึง ก็พี่ๆในกองเนี่ยค่ะ คอยแบบว่า สอน คอยสอนแล้วก็คอยแนะนำทำให้เรา คุ้นชินมากขึ้นจนหลังๆเนี่ยก็เริ่มเป็นแม่ปูเปรี้ยวเต็มตัว โดยเอามาใช้ในชีวิตจริงด้วย คือติดไปด้วยเลย
หมายถึงว่าแบบเราเอา character ในเรื่องเนี้ยเหรอ
ความห้าว ใช่ค่ะ ปกติเรียบร้อยเลยค่ะ
อืม
เรียบร้อยเลยแต่พอหลังๆก็เริ่มแบบเริ่มมีมุกตลก เริ่มชอบชอบอะไรขำๆเวลาใครแย่อะไรเงี้ยค่ะ ก็แบบจะขำง่ายบ้าจี้ง่าย ชีวิตจริงก็เรียบร้อยขนาดที่แบบใส่กระโปรงใส่แบบว่าไม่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 